ตอนนี้บ้านเราก็เป็นไง
ตอนนี้นะคะบ้านเราก็คือเสร็
ทาสี
จไป3ด้าน
เสร็จไป
ด้านนี้ตังหมด
อยู่เป็นด้านด้าน
ไม่มีตังฉาบ
โหยหาความรักความเมตตา
เชื่อป่ะพ่อไม่เคยไปไทวัสดุเลยพ่อต้องอึ้งแน่ๆ
เออใช่พ่อเขามีก็ห้องมีของเขาอยู่แล้วด้วย
อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
โบโยชิช่างบ้านก็วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูว่าบ้านเราไปถึงไหนแล้วตอนเนี้ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังใกล้แล้วอีกอึดใจเดียวอีก
อันนี้บอกใกล้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ขาดอยู่อย่างเดียวเองขาดตังค์อะตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ตัวดูก่อนนี่เดี๋ยวเขาชี้ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะตอนนี้บ้านเราก็
อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ ตอนนี้นะคะบ้านเราก็คือเส
เป็นไง ทาสี
ร็จไป3ด้าน
เสร็จไป
ด้านนี้ตังหมด
อยู่เป็นด้านด้าน
ไม่มีตังฉาบ
โหยหาความรักความเมตตา
ฝั่งนี้คือแบบคนมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อเราก็เลยทำแค่นี้จะบ้าไม่ใช่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะเข้าไปอยู่ก็อยู่ได้เลยนะ
อยู่ได้เลยเฮ้ยอยู่ไม่ได้
ค่ะได้อะ
อาบน้ำไม่ได้ตอนนี้เราไม่มีระบบน้ำเราขาดการระบบอาบน้ำเราต้องอาบบ้านเก่าแต่ปัญหาของบ้านเราอ่ะแม่งเป็นน้ำบาดาล
บางทีนะโอ้โห
แม่งมาตะกอนแบบ
น้ำส้มมาเลย
กูนึกว่าอาบน้ำคงคาก็วันนี้พี่ยิ้มก็เลยจะต้องพาทุกคนเนี่ยไปหาของเข้าบ้านอีกเช่นเคยระบบกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำปั๊มน้ำแท้งน้ำเพราะว่า
บ้านใหม่อ่ะบ้านใหม่ๆทุกหลังทุกวันนี้เขาจะไม่มีถังน้ำอาบเหมือนบ้านเราสมัยนี้
ใช่
บ้านพวกนี้มันเป็น shower เป็น rain shower เป็นฝักบัวซะส่วนใหญ่
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วเอาน้ำอย่างนี้ก็ไปในบ้านตะกันนี่อุดรูฝักบัวตัวละหมื่นเจ๊งหมด
แล้วมันก็เลยแบบว่ามันจะเอาน้ำจากประปาเลยไม่ได้ใช่ป่ะมันต้องมีถังพักไว้ก่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ ประปาไม่ได้ บ้านเรามันไม่เป็นน้ำประปาไงประปาเข้าไม่ถึงพวกที่มีคลอรีนแบบกรุงเทพอ่ะเข้าไม่ถึงน้ำสะอาดแบบกินได้เลยเข้าไม่ได้
เราก็เลย
อันเนี้ยถ้าแดกไปอ่ะตายตาย <laughs> เป็นนิ่ว
ดังนั้นวันนี้เราต้องทำอะไรมั้งเนี่ย
วันนี้พี่ยิ้มจะพาทุกคนไปดูเครื่องกรองน้ำปั๊มน้ำแล้วก็ถังน้ำแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้สักขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญก่อน
อ่ะ เราจะไปซื้อที่ไหนอ่ะตอนนี้
โธ่จะไปซื้อที่ไหนอะไรทำเป็นไม่รู้เราก็ไปอยู่ออกจะบ่อยไทวัสดุไงซื้อของเนี่ยเข้าบ้านจนจะเป็นบ้านหลังที่สองของเราแล้ว
จะรู้จักพนักงานทุกคนแล้วนะ
เข้าไปนี่หวัดดียันยาม
โอ้โห
เราในหวัดดีเขานะ
ต้องสวัสดีสิ
เขารู้จักเขาทักกันหมดแหละ
แล้ววันนี้เราจะไปซื้อระบบน้ำที่ไทวัสดุอีกเหรอ
ใช่แล้ว
เขามีหรือเปล่า
ของเขามีให้เลือกเยอะแยะมากมายจะตายไปเหอะไปเชื่อเขาแต่ถ้าตัวไม่อยากไปใช่ไหมไทวัสดุเขามีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะทุกคนสะดวกสบายมีของให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็แบบไม่ต้องไปปลอดภัยอ่ะไม่ต้องไปเสี่ยงกับโรคภัยอะไรเงี้ย
ปลอดภัยด้วยดิ ไม่ต้องเดินให้เมื่อยด้วย
ไม่ต้องเดินให้เมื่อยด้วย
แล้วเขามาส่งถึงบ้านปะ
มาส่งถึงบ้านด้วยสบายจะตาย
เฮ้ย ดีว่ะแต่ว่าวันนี้เขาขอแบบไปดูเองใช่ป่ะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าต้องใช้ข่นาดเท่าไหร่ต้องใช้ปั๊มอะไร
ไปยัง จะ ใช ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราไปสอบถามพี่เขาดีกว่า
แต่ว่าพาพ่อไปด้วยดีกว่า
เฮ้ยเชื่อป่ะพ่อไม่เคยไปไทวัสดุเลยพ่อต้องอึ้งแน่ๆ
นะ เออใช่พ่อเขามีก็ห้องมีของเขาอยู่แล้วด้วย
อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
<laughs>
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
เขาก็มีห้องของเขาอยู่แล้วด้วย
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะเราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ย
ไป
ไปดูเลยว่าเราอะไปเลือกซื้อของเข้าบ้านยังไงอะไรเงี้ยเพื่อจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนได้นะคะทุกคนไปชวนพ่อกันไป
ใช่ ใช่ใช่ ไป ชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับทิศ ไปซื้อของกัน
ไปเด้ไปเด้นักเลงเหรอ
ไทย ไป ลุยครับทุกคนไปเจอกันที่ไทวัสดุ อ้อมน้อย นี่ก็ อ้าวมานี่มึงจะมาดอลลี่ทำไมเนี่ยเดินเข้าไปสิไปไหนอะไปไหนเดี๋ยวหลง ไม่ต้องจับมือซะแล้วมั้งผู้ชายคนนี้เพราะว่าอะไรไหมเพราะมันใหญ่มากมีของให้เลือกเยอะแยะมากมาย
เย็นเนี่ย ใช่เดี๋ยวพ่ออยากได้อะไรเดี๋ยวพ่อไปเดินดูเดินอะไรได้เลยเพราะว่า
อืม
พ่อไม่เคยมาไปดูกันนะคะว่าพ่อเขาสนใจอะไร
โอ้ยทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าจะไปเดินตลาดนัดให้มันร้อนทำไมวะเนี่ยเพราะไม่เคยมาเจออะไรขนาดนี้
เปิดประตู อ๋อเป็นเธอ
พ่อเขาไม่ทำอะไร
ตัวสวยๆเลยเข้าตรงนั้นเราออกนี้ได้
ไม่ใช่
โอ้ยซนจริงๆเลยว่ะ
พันกว่าบาทเอง
ก็ใช่ไงถ้าพ่อเป็นถูไปใช้อยู่ได้ไม้ฝาโลงอ่ะพ่อไปเอาที่วัดเขาหน่อยนี่ประตูใหม่ๆดีๆทั้งนั้น เฮ้ยสวยๆงั้นเลยโอ้โห หาอะไรกันอะไรหายเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูของที่มันจะต้องใช้จริงๆก่อนแล้วกัน
ดู ใช่แล้ว
ดูแล้วของพ่อเขาเหมือนอยากได้แบบเอาไปเล่น
อยากได้ไปหมดอ่ะอยากได้ทุกอย่างอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออ ไป ไม่ต้องงง อ้าวสวัสดีครับพอดีวันนี้จะมาดูปั๊มน้ำแทงน้ำนิดนึงครับมีตัวไหนแนะนำที่แบบน่าสนใจแล้วก็แบบคุณภาพดีๆมั่ง
เดี๋ยวขอสอบถามก่อนนะคะว่าบ้านคุณผู้ชายเป็นลักษณะแบบไหนคะ
อ่ะ ตอนนี้บ้านยิ้มอยู่กันทั้งหมดกี่คนวะตัว
8 คน
80 คน
8 คนพอโอ้โหบ้านหรืออะไรเนี่ย 80คน
อ๋อ 8 คน 8 คนเป็นบ้าน2ชั้น8คนแต่อาจจะมีแบบไม่เต็มคนก็มีคนหนึ่งอะฮะ
นี่ไงพ่อ
ยิ้มทำไมไอ้
นับเป็น7 คนครึ่งแล้วกันเพราะพ่อไม่ค่อยเต็ม
การใช้น้ำอะค่ะของคนนะคะ ก็คือจะอยู่ที่
อือฮึ
200 ลิตรต่อคนต่อวันนะคะ
200 ลิตรต่อคน
ในการคำนวณการใช้น้ำนะคะ
อ๋อโดยประมาณ
โดยประมาณค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วแล้วอย่างบ้านผม 8 คน
คูณ 2 ไป
1,600เฮ้ย
1,600 เมื่อกี้บอกว่า
1,600
ใช่ไหม
มี
7 คนครึ่ง
7 คนครึ่งก็เอา 1,500 ลิตรอะค่ะ
7 คนครึ่ง 1,500พอดีเลยว่ะมีไหมครับถัง 1,500 ลิตร
มีค่ะคุณผู้ชาย
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เป็นตัวไหนดีถังดอทเมื่อกี้พี่เขาแนะนำบอกว่าอะไรนะพี่ผมขออีกที
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยับยั้งแบคทีเรียได้สูงสุดถึง 99.99% เลย
เฮ้ย
โอ้
99.99% แล้วยังอะไรอีกนะพี่
พิเศษสุดเลยนะคะ ด้านในค่ะจะเดินท่อ PPR ให้นะคะ
เดินท่อ PPR อีก Oh my god เอาพี่ครับเดี๋ยวนะฮะแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไม
ผมใส่ตัวเนี้ยมันต่างกับข้างบนยังไงอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นUV 20
อ๋อ
สามารถตั้งกลางแจ้งได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
สินค้าสามารถรับประกันตัวถังให้ 25 ปีค่ะ ถังแตกรั่วซึมเรามีเคลมให้ค่ะ เรามีบริการซ่อมเคลมค่ะ
ตัว
สบายแล้ว
งั้นเขาเอาดอส1,500 ลิตรเอาเลย
เอาแต่ตอนเนี้ยพ่อกูไปไหน
นั่นน่ะดิพ่อไปไหนวะนู่น
ตามมาก่อนพี่
ไปเดี๋ยวเราต้องไปดูปั๊มไปเลือกปั๊มอีก
เดี๋ยวขอไปดูปั๊มต่อก่อนนะทุกคนบ้านเรากี่ห้องน้ำอะ
5 ห้องน้ำบน3ล่าง 2
บน 3 ล่าง 2
มีบ้านหรือว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยท่วมเยอะเหลือเกินครับ
ใช้งานเยอะมากขนาดนี้ต้องเป็น่
ใช
ปั๊มที่วัตต์สูงเลยค่ะ
วัดสูงเลยอะครับ
เท่าไหร่อะคะ
ถึง 600 วัตต์อะค่ะจะเพียงพอต่อการใช้งาน
600 เลยเหรอโอ้ เอางี้ดีกว่ายิ้มขอเป็น2ตัวเลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะแยกไปเลยบนล่างไปเลย
2 ตัว
อ๋อค่ะ
ตามสไตล์ใครจะใช้ข้างล่างก็ใช้ไปใครใช้ข้างบนก็ใช้ไป
ได้ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนี้ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ถ้าอย่างนี้ขอแนะนำเป็นตัวฮิตาชินะคะ
ตัวไหนดี
ข้างบน350 วัตต์นะคะแล้วข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ข้างล่างเท่าไหร่ดี
ควรใช้เท่าไหร่ดีคะ
ควรใช้ประมาณ 250 วัตต์ค่ะ
ก็พอ
อ๋อ
ก็พอแล้วค่ะคุณผู้ชาย
แล้วผมติดตั้งไม่เป็นนะดิ
ติดตั้งเป็นไหม
อ๋อ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณผู้ชายทางเราอะค่ะ มีบริการของ VFix ให้นะคะ
VFix
ใช่ค่ะ
อ๋อคืออะไรอ่ะ VFix ก็คือเป็นช่าง
ช่างค่ะ รับติดตั้งระบบปั๊มแท้งน้ำค่ะ เครื่องกรองน้ำอะไรทุกอย่างค่ะทางเรามีช่างติดตั้งที่สำคัญนะคะ
อ๋อ
มีบริการหลังการติดตั้งให้ 180 วันค่ะ
180 วันด้วย
โอ
ใช่
ครับ
้
ค่ะ
ดีจัง
ดีเลย
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเราซื้ออย่างเดียวพี่เขาก็ไปส่งเสร็จก็ให้บริการ
ใช่
VFix ไปติด
ใช่แล้ว
เออพ่อ
ท่านี้
ทำไมเขาบริการดีขนาดนี้อ่ะโอ้โห
เออ
ก็คือจบครบในที่เดียว
สรุปเลยแล้วกันเดี๋ยวให้พี่เขาจัดของให้
สรุปว่า เอาเป็น
เรา ปั๊มน้ำ250
250 วัตต์ 1 ตัว
ฮิตาชิ 1 ตัว
1 ตัว
ค่ะ
350 1ตัว แล้วก็แท้งน้ำดอทเนทูล่าด้วยนะ 1,500 ลิตร
1ถังแล้วก็บอก VFix ด้วยว่าให้ไปติดตั้งให้ยิ้มหน่อย
ได้ค่ะ
โอเค ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมือก็ไม่ต้องเลอะเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวพาพ่อไปเดินช็อปต่อก่อนโอ้โหยังเลือกไม่ครบเลย
โอเคยังเลือกไม่ครบเลยป้าเดี๋ยวขอบคุณพี่เขาก่อนแล้วกันเนาะที่ให้ความรู้กับเราขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราไป ค่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราพาพ่อเนี่ยไปเดินเลือกช็อปอีกแป๊บหนึ่ง
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ
ใช่
ตอนนี้
เช้าของอีกวันแล้ว
หน้าตาเราแบบยังไม่ตื่นเลยอะ
ก็ถูกแล้วไงก็ยังไม่ตื่น <laughs> พี่ช่างมาปลุก
<laughs> วันนี้นะคะ ช่างของ VFix มาแต่เช้าเลย
8 โมง
เพราะว่าเรานัดติดตั้งระบบน้ำกันวันนี้ไงตัวนี่
ใช่ใช่นี่ไง
พี่เขามาแล้วเตรียมพร้อม
มาแล้วนี่ ถ่ายหลังหน่อยถ่ายหลังหน่อยถ่ายหลังหน่อยนี่วีฟิก
มาพร้อมที่จะติดตั้งเครื่องกรองน้ำแล้วก็ถังน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำให้เราวันนี้แล้ว
ใช่ ขอบ ใช่
นี่นอนกี่โมงเนี่ย
นอน6 โมง
เป็นบ่ซืนบ่สวงเป็นอุลูอวงลวง
ไปนอนต่อ ฝากด้วยนะคะ ทำอะไร พี่ อย่าให้มันขึ้นไปเดี๋ยวลง
ดูน้ำดูน้ำ
นี่ตัวทำแรงตัวเนี่ย
ดูน้ำอยากเห็นน้ำ
พี่เขาเสร็จแล้วพี่เขาจะ
ครับ เย้
เย
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนู่นเลยใครอยู่ด้านหลัง
้ ตอนนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะพี่ไก่แล้วก็พี่ก๊อฟใช่ไหม
พี่ไก่ พี่ไก่กับพี่ออฟ
พี่ออฟอ๋อ
ช่างจากทางวีฟิกของเรานะครับวันนี้มาติดตั้งอุปกรณ์โหมันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะ
ฟิก ใช่แล้ว โอ้มันใช้เวลานานเหมือนกันนะ
มีทั้ง ปั๊มน้ำกรองน้ำถังน้ำโอ้โห3อย่างนี้ล่อไปครึ่งวันแล้วนะครับทุกคน
ใช่แล้ว บอกเลยถ้าไม่เชี่ยวชาญเนี่ยอย่าทำ
ไม่เชี่ยวชาญ ทำไม่ได้แน่นอน
ให้ใช้บริการช่างดีๆจาก VFix ดีกว่า
ใช่ ถูกต้องขอบพระคุณ VFix อีกหนึ่งครั้งครับผม
ใช่แล้วค่ะที่สำคัญนะ VFix อ่ะเขาไม่ได้ติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำอย่างเดียวเขามีอะไรบ้างตัว
ไม่ได้ทำแค่นี้ ใช่ โอ้โหเยอะตกแต่งต่อเติม
ซ่อมแซมปรับปรุง
ซ่อมแซมด้วยปรับปรุงด้วยแล้วก็ติดตั้งชุดเครื่องครัวอะไรแบบนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าและก็ยังมีล้างแอร์โอ้โหเป็นไงพี่ทำทุกอย่างนี้พี่ไม่เหนื่อยเหรอฮะ
ติดตั้งชุดครัว เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยป่ะ ล้างแอร์โอ้โห
อ๋อมีช่างหลายทีมโอ้โหและที่สำคัญนะครับทุกคน
ทำไมคะ
พี่ๆเขาเนี่ยยังมาให้คำปรึกษา
พอไม่คำปรึกษาเลย
ในการแก้ปัญหาใช่เรื่องบ้านเนี่ยแบบครบวงจรเลยสำหรับใครที่อยากเรียกใช้บริการพวกพี่ๆเขานะครับอย่างพี่ไก่กับพี่ออฟนะครับ
ใช่ ใช่
ง่ายๆเลยง่ายมากๆเลยตรงไหนอะเคาน์เตอร์
ไปที่เคาน์เตอร์ VFix นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไทวัสดุหรือ BNB Home
ใช่ หรือ BNB ใช่ครับผม
เขาให้คำปรึกษา
และออกแบบฟรีด้วย
ใช่แล้ว
แถมถ้าใครสนใจอยากจะให้พี่เขามาสำรวจหน้างานก็ง่ายๆเลยครับคลิกเข้าไปที่
ทำยังไงอะ
www.vfix.co.th
เข้าไปจอง
เข้าไปจองคิวจองอะไรกันก่อนเลยแล้วให้พี่เขามาสำรวจหน้างานกันก่อนแจมครับบอกเลยว่าจะได้แบบนี้
อะไรอย่างงี้ได้เลยเหรอ ดีมาก นี่เลยค่ะโอ้โห
นี่ครับนี่ มืออาชีพทั้งนั้นช่างมืออาชีพทั้งนั้น แล้วเรามีรับประกันอะไรอีกไหม
ใช่
เพิ่มเติมครับหลังจากวันนี้นะครับที่คุณลูกค้าส่งงานนะครับเราจะมีรับประกันการติดตั้ง180วันรับประกัน
ครับพี่ ครับ
โอ้
180 วัน
ใช่ครับผม
หูย
180 วัน
313 326 329
ประมาณ6 เดือนครับผม
กี่เดือน
342
6 เดือน
6 เดือนเต็มๆครับครึ่งปีรับประกันการติดตั้งสุดยอด
บอกเลยว่าคุ้มมากๆ
คุ้มมากๆและดีมากๆด้วยมันจะมีช่องทางทางอินเทอร์เน็ตติดต่ออย่างเดียวเป็นไปไม่ได้
ครับผม
ขอเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับผม
เพิ่มเติมนะครับติดต่อ VFix ได้ 021015444 ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณอีกสักครั้งหนึ่งครับ
อีกรอบนึงขอบคุณค่ะ
พี่ไก่กับพี่ออฟนะครับทางช่างจาก
ขอบคุณค่ะ
VFix ครับวันนี้มาบุกบ้านเราเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะได้ของแบบทีมตรงนี้นะครับของดีๆแบบนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับง่ายๆครับที่ลิงก์ครับด้านล่างตรงนี้หรือจะ
ใช่แล้ว
search เข้าไปก็ได้ครับที่
ก็
www.thaiwatsadu.com
ใช่แล้ว
หรืออยากจะได้ช่างดีๆแบบนี้
อ่ะ
ลองไปนัดมาคุยมาดูหน้างานกันได้ที่ www.vfix.co.th ครับผม
.co.th
EP นี้เราลาเพียงนี้แล้วกันต้องขอบพระคุณ VFix อีกหนึ่งครั้งครับขอบพระคุณไทวัสดุด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บอกแล้วว่าหวานเจี๊ยบ